สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้เรามาทำแพนเค้กม้วนกันค่ะเริ่มจากนำนมสดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรใส่ลงในชามผสม จากนั้นเติมน้ำส้มสายชูจำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จะได้นมสดที่จับตัวกันเป็นลิ่มแบบนี้นะคะจากนั้นใส่ไข่ไก่จำนวน หนึ่ง ฟอง น้ำมันพืชจำนวน สอง ช้อนชา เป็นน้ำมันพืชที่เราใช้ปรุงอาหารวันนี้เป็นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เบกกิ้งโซดาจำนวนครึ่งช้อนชาร่อนผสมรวมกันลงในชามผสม เติมน้ำตาลจำนวน เจ็ดสิบ กรัม ความหวานสามารถปรับเปลี่ยนได้ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง ใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสมและก้นของชามผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง ก็จะได้ส่วนผสมของแป้งแพนเค้กที่มีความข้นประมาณนี้ค่ะนำส่วนผสมที่ได้ลงในถุงบีบหรือจะเป็นขวดบีบก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นถุงแกงนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดที่ปลายถุงให้เป็นรูเล็กๆนะคะจากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ ทาน้ำมันพืชบางๆเล็กน้อยก่อนที่จะบีบแป้งลงไปในกระทะ โดยการบีบแป้งวนเป็นรูปตะข่ายให้ทั่วกระทะหรือจะเป็นรูปต่างๆตามที่เราต้องการค่ะพอแป้งสุกม้วนแพนเค้กจากนั้นนำออกจากกระทะและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะสูตรนี้เป็นสูตรแพนเค้กเนื้อนุ่ม ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะทำเป็นตาข่าย เพื่อนๆสามารถทำเป็นแผ่น หรือทำเป็นรูปที่ต้องการได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แพนเค้กม้วนแบบง่ายๆ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ